ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมซบคลิปสั้นครับ และคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire นะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการกดออกแคนยุบแคนด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นหัวแคนนะ แต่ว่าแคนมันไปไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยเหมือนแคนผมเนี่ยเห็นไหม1/50อยู่ไปได้ไงวะคนเดียว <laughs> คือรับสมาชิกได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่มีใครเข้าแล้วไง เพราะว่าเอาจริงๆอะผมเลิกเล่น Free Fire ไปพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ต้องกลับมาจัดหน่อยแล้ว รู้สึกว่ามันต้องกลับแล้วอ่ะ เห็นไหมเวลาเรากดออกเนี่ยมันกดไม่ได้นะครับ มันบอกว่าโอนสิทธิ์ก่อนนะ แล้วค่อยออกจากแคนได้นะครับ แต่ปัญหาคือแม่งจะไปโอนให้ใครวะ คือมันไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ แคนมันเป็นแคนร้างไปแล้ว บางคนเนี่ยไม่รู้นะครับ ก็กดยุบไม่ได้ แล้วก็ย้ายไปไหนก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันนะครับ ก่อนอื่นนี่ผมขอเปลี่ยนเป็นรหัสไก่ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปยุบแคนนั้นผมเติมไปเยอะนะครับ ก็นี่เลย อันนี้เป็นแคนไก่นะที่ผมสร้างขึ้นมา ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอามาทดลองให้ดู เห็นไหมกดออกไม่ได้นะ วิธีการแก้นะครับ เห็นปะ นี่ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีข้อมูลของแคน แล้วก็จะมีเห็นไหมซ้ายล่างนะเขียนว่ายุบแคน แค่นี้เลยนะครับ เจอปุ่มนี้ปุ๊บจบเลยชีวิตเบดี้ง่ายเลยนะ ใครที่กำลังต้องการจะยุบแคนก็ประมาณนี้นะครับ กดยุบเนี่ยมันบอกว่า กู้ไม่ได้นะ ผมไม่สนแล้วนะครับ ถ้าเป็นคุณคุณก็ไม่น่าสนนะ เพราะว่าเราต้องการยุบอยู่แล้วก็กดยุบไปเลยนะครับ จริงๆแล้วผมก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะ แต่รู้สึกว่ามันเก่าเกินไปไง ก็ต้องอัปเดตกันบ้างใช่ไหมคุณผู้ชม ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูอีกวิธีหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่อยากจะยุบ แต่ว่าอยากจะโอนก็ได้ เนี่ยมันจะมีคนสมัครเข้ามาอยู่แล้วนะครับในแคน เฮ้ยทำไมไม่มาวะ อ๋อมันมีแคนแล้ว เดี๋ยวเชิญใหม่ เดี๋ยวเชิญใหม่ นี่ เวลาเราจะออกใช่ไหม เราไม่อยากจะยุบแคนนะครับ เราก็โอนกรรมสิทธิ์ไปก่อนนะ เนี่ย อย่างไอเนี้ยใครก็ไม่รู้นะครับผมก็โอนไปให้เลย เนี่ยโอนไปเลย แต่ว่าผมจะไม่โอนนะ เพราะว่านี่มันเป็นแคนหลักผมนะครับ โอนเสร็จปุ๊บเราก็กดออกแคนได้นะครับ ไม่ยากเลยนะ แค่นี้เองนะครับสำหรับแคน ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ถามได้นะ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย